สถานีตำรวจภูธรกันตัง ตั้งอยู่เลขที่ 24 ถนนสถนสถานพิทักษ์ ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สร้างเมื่อพุทธศักราช 2491 ปลูกสร้างบนที่ดินราชพัสดุ หมายเลขทะเบียนที่ ตง 145 มีจำนวนเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 24 ตารางวา อาณาเขตอำเภอกันตัง ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองตรังและอำเภอสิเกา ทิศใต้ติดกับทะเลอันดามัน ทิศตะวันออกติดกับอำเภอย่านตาขาวและอำเภอหาดสำราญ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอสิเกาและทะเลอันดามัน มีพื้นที่ 559.54 ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบ 11 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลกันตัง ตำบลควนธานี ตำบลบางหมาก ตำบลบางเป้า ตำบลวังวน ตำบลกันตังใต้ ตำบลบ่อน้ำร้อน ตำบลบางสัก ตำบลนาเกลือ ตำบลเกาะลิบง และตำบลคลองชีล้อม มีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 86,590 คน นับถือศาสนาพุทธร้อยละ 63.39 นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 36 และนับถือศาสนาอื่นๆ ร้อยละ 0.61 ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน และบางส่วนทำการประมงพื้นบ้านและประมงน้ำลึก อำเภอกันตังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ พิพิธภัณฑ์พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ซึ่งเป็นผู้นำยางพาราต้นแรกมาปลูกในอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วัดตรังคภูมิพุทธาวาส ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง โดยกรมศิลปากร เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองกันตัง สวนสาธารณะควนตำหนักจันทร์ ถือกำเนิดมาจากการเป็นตำหนักเล็กๆ ที่สร้างขึ้นบนเนินเขาในการรับเสด็จรัชกาลที่ 6 ครั้งเสด็จประพาสเมืองกันตัง เมื่อปีพุทธศักราช 2452 และในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ใช้เป็นที่ตั้งทัพของกองกำลังทหารญี่ปุ่น ต่อมาได้ถูกปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะเพื่อพักผ่อน บนยอดเขาสามารถมองเห็นทิวทัศน์ตัวเมืองกันตังและแม่น้ำตรัง สถานีรถไฟกันตัง เป็นสถานีรถไฟสุดทางของทางรถไฟสายใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรเมื่อพุทธศักราช 2539 รวมทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญหลายแห่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเกาะมุก เกาะกระดาน ถ้ำมรกต อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม วนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตัง ซึ่งในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ศาสนสถานในพื้นที่อำเภอกันตัง มีวัด 11 แห่ง มัสยิด 21 แห่ง สำนักสงฆ์ 11 แห่ง โบสถ์ 2 แห่ง และศาลเจ้าอีก 2 แห่ง สถานบริการต่างๆ ร้านทอง ร้านอัญมณี 5 แห่ง ธนาคาร 6 แห่ง ร้านค้าสะดวกซื้อและมินิมาร์ท 15 แห่ง มีสถานีบริการน้ำมัน 8 แห่ง โรงแรม 21 แห่ง สถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ 23 แห่ง มีอู่ซ่อมรถ 44 แห่ง ร้านค้าของเก่า 16 แห่ง ร้านอินเทอร์เน็ต 29 แห่ง ร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ 19 แห่ง ศูนย์การค้า 2 แห่ง และมีสวนสาธารณะ 2 แห่ง
การบังคับบัญชา มีพันตำรวจเอกประดิษฐ์ ชัยพล เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันตัง พันตำรวจโทปราโมทย์ สังทอง เป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกันตัง พันตำรวจโทผจญ เนียมรินทร์ เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันตัง พันตำรวจโทณัฐพงษ์ ใจสมุทร เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกันตัง สถานภาพกำลังพล กำลังพลรวมทั้งสิ้น 170 นาย ชั้นสัญญาบัตรจำนวน 28 นาย ชั้นประทวนจำนวน 142 นาย
สถานภาพยานพาหนะ สถานีตำรวจภูธรกันตัง มีรถยนต์ของทางราชการจำนวน 6 คัน รถยนต์เช่าจำนวน 7 คัน และรถจักรยานยนต์จำนวน 38 คัน สถานภาพอาคารบ้านพัก มีอาคารที่ทำการหนึ่งหลัง แฟลต 50 ห้องหนึ่งหลัง ห้องแถวชั้นประทวน 38 ห้อง สี่หลัง และบ้านพักระดับผู้กำกับการหนึ่งหลัง สถานภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ สถานีตำรวจภูธรกันตัง มีอาวุธปืนสั้นขนาด.38 จำนวน 58 กระบอก อาวุธปืนสั้นยี่ห้อซิกซาวเออร์ จำนวน 50 กระบอก อาวุธปืนสั้นยี่ห้อกล็อก 19 จำนวน 41 กระบอก อาวุธปืนเล็กยาวยี่ห้อกาลิว จำนวน 10 กระบอก อาวุธปืนลูกซองยี่ห้อฮัสซัน จำนวน 12 กระบอก อาวุธปืนเล็กยาวยี่ห้อโค้ด M4 จำนวน 40 กระบอก อาวุธปืนลูกซองยี่ห้อเบนเนลลี่ จำนวน 2 กระบอก อาวุธปืนยาว HK จำนวน 28 กระบอก อาวุธปืนยาว FM จำนวน 2 กระบอก อาวุธปืนยาวนาโต้ จำนวน 3 กระบอก อาวุธปืนช็อตไฟฟ้ายี่ห้อเทเซอร์ จำนวน 2 กระบอก เสื้อเกราะกันกระสุนจำนวน 35 ตัว
สำหรับการดำเนินงานใน 5 ด้าน ตามนโยบายและข้อกำหนดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถานีตำรวจภูธรกันตัง ได้ดำเนินกิจกรรม ด้านที่ 1 การบริการทั่วไป ได้ประชาสัมพันธ์ขั้นตอนให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการ ให้มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว ประทับใจ ซึ่งประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางเว็บไซต์ เพจสถานีวิทยุ แผ่นพับ และคู่มือประชาชน รวมงานบริการประชาชน พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ไว้ให้บริการอย่างเพียงพอ ตามรูปแบบ One Stop Service ด้านที่ 2 การอำนวยความยุติธรรม สถานีตำรวจภูธรกันตัง มีพนักงานสอบสวนจำนวน 5 นาย เพื่อรองรับการเฉลี่ยงานตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 49/2516 ด้านที่ 3 การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการปรับปรุงพัฒนาระบบสายตรวจให้เหมาะกับสถานภาพอาชญากรรมและสถานการณ์ในพื้นที่ รวมทั้งการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยสถานีตำรวจภูธรกันตังได้จัดสร้างหน่วยบริการประชาชนไว้ครอบคลุมพื้นที่ประจำตำบลต่างๆ ถึง 10 หน่วย จัดสายตรวจอยู่ประจำหน่วยอย่างน้อย 2 นายต่อ 1 หน่วย ซึ่งได้ทำงานร่วมกับอสตล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและฝ่ายปกครอง จัดสายตรวจรถจักรยานยนต์และสายตรวจเดินเท้าไว้ปฏิบัติหน้าที่ในเขตเทศบาลจำนวน 2 เขต ตลอด 24 ชั่วโมง จัดสายตรวจรถยนต์ ซึ่งควบคุมดูแลโดยร้อยเวร 2 ศูนย์ ไว้คอยประสานงานกับสายตรวจต่างๆ และจัดสายตรวจจราจรไว้คอยรักษาความปลอดภัย ธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ ตลาดนัดในช่วงกลางวัน ในส่วนภารกิจเร่งรัดจับกุมคนร้าย ฝ่ายชุดสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรกันตัง ได้จัดทำข้อมูลหมายจับและข้อมูลอาชญากรรมเอาไว้อย่างเป็นระบบครบถ้วน จึงมีความคล่องตัวในการทำงานอยู่ในระดับสูง ซึ่งวัดได้จากการติดตามจับกุมคดีต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทุกคดี ด้านที่ 4 การควบคุมและจัดการจราจร ได้จัดระบบและวางแผนการจราจรดังนี้ ได้มอบหมายภารกิจประจำวันให้กับพนักงานจราจรทุกนาย ประชุมเตรียมความพร้อม ทำการบ้านทบทวน เมื่อมีภารกิจพิเศษ ร่วมกันวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาตามข้อมูลสถิติที่ได้จัดเก็บทุกสัปดาห์ อัปเดตการนำเทคโนโลยีมาใช้ เช่นกล้อง CCTV กล้องตรวจจับความเร็ว กล้องติดหมวก ตลอดถึงการบำรุงรักษาป้ายเครื่องหมายจราจรในพื้นที่ให้ใช้ได้จริงอยู่เสมอ จัดทำและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน หน่วยกู้ภัย เป็นต้น นอกจากนี้ได้จัดกำลังตำรวจไว้อำนวยความสะดวกการจราจร และบังคับใช้กฎหมายบริเวณหน้าสถานศึกษา ตลาดนัด สถานที่ท่องเที่ยว ตลอดถึงการใช้เครื่องมือในการบังคับใช้กฎหมาย ในเส้นทางสายหลักและสายรอง และยังได้เปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆ มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจราจร เช่นสร้างจิตสำนึกวินัยจราจรให้นักเรียน ร่วมกับขนส่ง ฝ่ายปกครองและภาคส่วนประชาชน ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชนผ่านสื่อต่างๆ เพื่ออัปเดตสถานการณ์และกฎหมายใหม่ๆ ที่ประชาชนควรทราบ ด้านที่ 5 การบริหารและพัฒนาบุคลากร สถานีตำรวจภูธรกันตัง ดูแลความประพฤติและทุกข์สุขของกำลังพลอย่างใกล้ชิด เช่นการตรวจสุขภาพประจำปีครบถ้วนทุกนาย และจัดให้มีโครงการอาหารกลางวันทุกวัน ดูแลเยี่ยมเยียนให้กำลังใจในยามเจ็บป่วย และร่วมงานตามประเพณี ในส่วนของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน โดยผ่านโครงการอบรมคุณธรรมในด้านจริยธรรมให้กำลังพล ได้เข้าไปสัมผัสกับชุมชนในกิจกรรมต่างๆ เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชน ตลอดถึงการมีส่วนร่วมการพัฒนาชุมชน มอบประกาศเกียรติคุณรางวัลผ่านโครงการสีขาวดาวคุณธรรม ติดตามพฤติกรรมผู้มีภาวะเสี่ยง และผู้ที่ได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนอย่างใกล้ชิด จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาความรู้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ เช่น จัดอบรมท่าฝึกพระราชทาน อบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือและอาวุธใหม่ๆ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ลงแถวทบทวนแบบฝึก และทบทวนการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกวันพุธ
ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน ทนงองอาจมีมารยาทและ